ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ AoonNooBZa วันนี้เราก็อยู่ในเกม Mobile Legends นะครับก็อยู่ในหัวข้อที่ว่าดันแต่เลนกลางนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับ แล้วก็มีชาวฟาสฟ็อกมาด้วยนะครับ แล้วก็คุณ P A N S L Channel นะครับก็ช่องนี้นะครับทำเกี่ยวกับหนังแอนิเมชันนะครับ ถ้าใครอยากดูหนังแอนิเมชันเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่องของเขาไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็กดไปดูได้เลยนะครับ ก็วันนี้เราก็จะมาเล่นขำๆกันนะครับ ฝั่งผมก็มีมีอาร์มีแฟย่า มีซัน มีรูบี้ มีนาน่า ฝ่ายตรงข้ามมีมีอาร์บามอน รูบี้ และไมโนทอร์ แล้วก็อารูกานนะครับ ก็ผมก็อยากทำมานานแล้วครับ เกี่ยวกับการดันเลนกลางนะครับ ก็ไม่มีโอกาสสักทีนะครับ ก็วันนี้ก็มีโอกาสสักทีนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่มาในวันนี้นะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ตามคอนเซ็ปต์ของเรานะครับ ดันแต่เลนกลางนะครับ นี่ มีอาก็เพิ่งมานะฮะ ตีคลิปรอก่อนเลยนะครับ นี่มีอาโหปล่อย skill ก่อนเลยนะครับ แฟย่าเขาป้อมไปแล้ว เดี๋ยวผมปิดป้อมให้ ฝั่งเขานะก็มีสองคนเองนะครับ อยู่เลนกลางนะครับ แล้วอีกสองคนน่าจะฟาร์มป่าอยู่มั้งครับ ก็ตีคลิปไปก่อนนะครับ นี่ไมโนทอร์มาแล้วนะครับ อ๋อ รูบี้ก็อยู่ฝั่งข้างบนนะครับ ส่วนอารูกาดอยู่ฝั่งล่างนะครับ ก็มาเล่นขำๆกันนะครับ อ๋อ ตอนนี้ไมโนทอร์ตายนะครับ เลือดจะไมโนทอร์จะตายแล้วมัน โอ้โห เลือดตอนนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ นี่ตายหมดเลยนะครับ เลนกลางหมดแล้วนะครับ นี่เอาให้ป้อมแตกก่อนเลยนะครับ ป้อมอื่นเราจะสนใจนะครับ เรามาเล่นแค่ขำๆกันนะครับ อยากรู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ป้อมแตกแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าน่าจะได้เปรียบอยู่มั้งครับ ถ้าเป็นเกมแรกๆนะครับ ดันแต่เลนกลางเนี่ยครับ ก็เลนอื่นไม่มีใครไปเลยนะครับ ก็ถ้าเราดันแต่เลนกลางเขาก็จะมามาอออยู่ที่เลนกลางนะครับ ก็ตอนนี้เขาก็ดันมาแล้ว โอ้ได้ลาดเฉยนะครับ โอ้เลือดตอนนี้แทบจะไม่มีแล้วนะครับ ขอกลับ ไปเพิ่มเลือดก่อน ก็ขอขอบคุณนะครับ ทั้ง สองร้อยเจ็ดสิบสาม Subscriber นะครับ ก็มันมีค่าสำหรับผมมากเลยนะครับ ก็ผมอยากถามนะครับ ชอบตอนรีวิวนะครับ ชอบแบบไฮไลท์หรือแบบฉบับเต็มนะครับ ผมก็ไม่ค่อยทำแบบฉบับเต็มเท่าไหร่นะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ เดี๋ยวก็จะได้ทำถูกเนาะ นี่โห อยู่เลนกลางหมดเลย โอ้เอาให้หมด นี่สี่คนตายรวดเลยนะครับ โอ้เหลือรูบี้ เอารูบี้อีกไหม โอ้รูบี้เอาตัวรอดได้นะครับ เอาป้อมก่อน เอาป้อมก่อน โหโดนดึง เออแชท ขอปิดแชทแป๊บนึง โอ้ นี่ไมโนทอร์บาร์มอนมาแล้วถอยก่อนนะครับ เลือดตอนนี้น้อยอยู่ เปิดอันติโอ้โหตายโอ้โหตายเลยนะครับ ก็สถานการณ์ตอนนี้ก็น่าจะได้เปรียบอยู่มั้งครับป้อมของเรายังไม่แตกสักป้อมเลย เขาก็มาอออยู่เลนกลางกันหมด สกอร์ตอนนี้นะครับเก้าต่อหกนะครับ โอ้ลูบี้เจอไปแล้วนะครับนี่แฟย่ากลับก่อนไหมอ๋อแฟย่ามีเพิ่มเลือดอยู่นะครับ มามารวมรวมรวมอยู่นี่ อลูกาดก็ไปเลนกลางละเลเลนล่างแล้วนะครับ ก็น่าจะไปฟาร์ม เราก็ไม่สนอะไรครับแต่ช่างมันนะครับเรามาเล่นขำๆกันนะครับ นี่เออมาสามมาสามตายตายตายหมดไหมหมดไหมหมดมีอามีอาเอามีอาด้วยเอามีอาด้วยมีหมดโอ้เหลือรูบี้อีกแล้ว ปล่อยรูบี้ไปเอาเลนกลางก่อน โอ้ แตกหมดเลยนะครับ ออกมาดูตอนจบโอ้รูบี้มาแล้วโอ้ รูบี้ดึงหมดเลย ถอยก่อนนะครับ เลือดเราเสียเปรียบอยู่กลับบ้านก่อน โหมาตีผมไหมเนี่ยโอ้ไม่ทัน โหกลับบ้านทีเดียวสามคนเลย รูบี้ไหวไหมนะคนเดียว น่าจะไหวอยู่ครับ เอาเอาเข้ามาในตีในป้อมเลยเหรอครับโอ้โหเด็ดจริงๆนะครับ มาเอาถึงกันในป้อมเลยโอ้มีอาได้ไหม โอ้มีอาเร็วมีอาเร็ว เออ กดผิดเดินเข้าป้อม อาลูกาดมาแล้วเอาอาลูกาดด้วย อย่าเพิ่งฟาร์มครับโอ้โหโดนดึงอีกโอ้โหตายแน่นอนโอ้โหตายเลยครับ ตอนนี้ก็มาตะลุมบอลอยู่เลนกลางเต็มไปเลยนะครับ โอ้โหหนีก่อนไหมครับ เลือดเหลือนิดเดียวแล้ว โอ้โหตอนนี้ มังกี้โดนบาร์มอนไล่อยู่นะครับ หนีทันอยู่ อาลูกาอยู่เลนกลางโอ้โห ตอนนี้ไปเลนบนหมดเลยนะครับผมไม่ไปดีกว่าครับ ตามคอนเซ็ปต์ของเราเราก็จะอยู่แต่เลนกลางนะครับ ให้เขา รูบี้ตายแล้ว มีอา ดันไปเลยดันไปเลย โอ้ป้อมเราแตกบนแตกแล้วนะครับ นี่รู้สึกว่าบาร์มอนน่าจะอยู่คนเดียวเลนกลางนะ เอาเอาเอากระโดดมาหมุนตัวเลยเหรอ เนี่ยถอยก่อนถอยก่อน โอ้รูบี้มาแล้วรูบี้ดึงโอ้มีอาครับไปแล้ว ลาก่อน เนี่ยโหรูบี้ ตอนนี้เราซ่อมอยู่ในป่ากันนะครับ รอมันมาเราจะร้อยไก่ เราจะดักตีมันนี่เอาเปิดเปิดสวยสวยสวย หมดไหมหมดโอ้โห เมื่อกี้ครึ่งหลอดเลยครับ โอ้โหตายไหมนะโอ้โหตายเลย รู้สึกว่าอารูกานี้ดูดเลือดแรงจริงๆนะครับ เมื่อกี้เลือดผมเต็มหลอดเลยอารูกา เปิดอันติทีเดียวนะครับผมไปเกือบตายเลย นี่เออเออ ดึงดึงดึงสวยรูบี้ ตอนนี้เราสามต่อห้าดันเลย ไมโนทอลโอ้โหรูบี้ ไหวไหวไหวตาย โอ้โหอาลูกาดโอ้โหรู้สึกว่าอาลูกาดดุนะครับเกมนี้ เอาอีกไหมนะอาลูกาดเออตาย ก็ถ้าตัวอะไรตีแรงๆนะครับผมแนะนำให้ เอามันก่อนเลยนะครับสมมุติว่าอาลูกาดตีแรงนะครับฆ่าอาลูกาดก่อนนะครับเขาเรียกว่าตัดต้นปัญหาออกไปเลยนะครับ เพราะว่ามัน จะทำให้ เราตายเพิ่มมากขึ้นนะครับ มาเรามาดันเลนกลางกันต่อ มาครบอีกเหลือใครเนี่ยอ๋อ เหลือพี่มังกี้ของเราโอ้โห ทุบโอ้โหโดนทุบ ไป รูบี้ ไมโนทอ ไมโนทอนี่ถึกจริงๆเลยนะครับ ไล่มันไล่ไล่ไล่ ใส่ไล่ มังกี้มาแล้วเด้งเด้งเด้ง มีอยู่สาม นี่เดี๋ยวปิดป้อมเดี๋ยวเดี๋ยวมีปิดป้อมอยู่ไม่ต้องกลัวโอ้โห ตาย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 โอ้โหเจอดูบี้ดูอีกอืม รอตอนนี้เรา ถอยก่อนถอยก่อนสองคนเอง ถอยถอยมาอยู่ป้อมก่อน รอให้ครบแล้วค่อยลุยทีเดียวเลย เพราะว่าสกอร์ตอนนี้เราได้เปรียบอยู่นะครับอย่าไปเข้าทีละคน เดี๋ยวมันจะเจ็บ มามาเกิดแล้ว มาอยู่เลนกลาง ปล่อยเลยปล่อยเลย มาอยู่เลนกลาง อลูกาดก็ คิดที่จะดันป้อมนะครับเราก็ไม่สนใจนะครับปล่อยไปนะครับเรามาเล่นแค่ขำๆกัน นี่เออเออนี่ได้รัดครับได้รัด ชอบจังเลย โอ้โหได้รัดอีกแล้วโอ้โหรูบี้รูบี้เอาเหมาหมดเลยเหรอ เออขินจังเลยไม่โอ้โหอลูกาด หมดหมดหมดมันต้องออกของแบบขั้นเทพแล้ว มีอะไรขายให้หมดนะครับเราก็จะเอาดาบเขียวนั่นเอง อันสุดโปรดของผมเลยนะครับดาบเขียว อืมจะมาออกแต่ดาบเขียว ตายหมดเลยเหลือแต่รูบี้อลูกาดรู้สึกน่าจะดุนะครับเกมนี้ เราก็ต้องเอาลูอลูกาดก่อน มามา มาแต่เลนกลางอีก โอ้ป้อมแตกแล้วนะครับ ขออนุญาตปิดแชทแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้โห โดนดึงอีกตายเลยนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับเกมน่าจะพลิกได้นะครับโอ้อย่าเพิ่งเกิดยอมแพ้ รู้สึกว่าลูกาดนี่ตีแรงจริงๆเลย เกมน่าจะพลิกนะครับถ้าเป็นแบบนี้ แพ้ยากกันไหวไหมนะ ถอยมาก่อนอย่าเพิ่งดันสูงนะครับ เราไปพร้อมกันนะครับ โอ้หลอดตายแล้วนะครับ โอ้โหเฟย่า ทันไหมทันไหม อาลูกาดยิ่งดุอยู่ เอาอาลูกาดก่อนโอ้โห เกลี้ยงเลยครับอาลูกาดของเรา ทีเดียวหาย เอาแต่มังกี้ของเรา น่าจะไปสบายแล้วนะครับเน็ตหลุดแน่นอน อืม ซีรีส์ของเรานะครับก็น่าจะได้จบลงแล้วนะครับ ดันแต่เลนกลางยังไงล่ะ โดนเขาดันเลนกลางคืนเลย แถมเอาหลอดมาดันด้วยโห โอ้โหทุกเลนเลย นี่เราไม่สนซีรีส์ของเราแล้ว ซีรีส์ของเรามันจบลงแล้วโอ้โหอลูกาดบินมาตายหมดเลย โอ้โห พี่มังกี้เราไปแล้ว อืม ไหวไหมสองคน รูบี้เมีย รออยู่หลังป้อมนะ เดี๋ยวลูกาดบินมาหาอีก เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห มีอาเราไปแล้ว เกมตอนนี้นะเราเสียเปรียบเลยนะครับแต่สกอร์เราก็เสียเปรียบ สามสิบสามต่อสามสิบแปดนะครับสกอร์ตอนนี้ เรารออยู่ป้อม ซีรีส์ของเราก็น่าจะได้จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการดันแต่เลนกลางนะครับเป็นอะไรที่มัน fail มากเลยนะครับ ตอนแรกนี่ได้เปรียบมากเลยผมรู้สึกนี่แต่เกมหลังนี่โห fail จังเลย ทำอลูกาดไม่ตีแรงนะเราน่าจะชนะแล้ว เอาไว้แล้วพ่อโอ้กลัวอลูกาดบินมาว่ะถอยก่อน โอ้อลูกาด โอ้โห ดุดุอลูกาดเราดุโอ้โห บินมาหาเกือบครึ่งหลอดอืม โอ้ไมเนอร์ทอก็สายแข็งจังเลย ไม่น่าไหวนะครับเป็นแบบนี้ ป้อมน่าจะแตกแล้ว แตกชัวร์เลย แตกเลยนะครับ ก็สวัสดีครับ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.